สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะมาพบกันที่ช่องสาวลาวพารวยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็สิมีการโทรสัมภาษณ์เซียนกันอเนกเนาะเพื่อที่สิตามตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน FC ทุกคนทางช่องเฮาเนาะงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้เนาะว่าเซียนสิมีตัวเลขแนวทางตัวใด มาฝากมาต้อนเฮาเนาะ สิกันเอ่อสิจับคู่ให้เฮาตัวใดเนาะและสิฝันเน้นให้เฮาตัวใดเฮากะไปเว้าไปลมไปสัมภาษณ์เซียนกันอเนกกันพร้อมๆกันเลยเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนกันอเนกก็เดินดีเนาะสำหรับเลขตารางบ่มีหลุดเลยเนาะเข้าทุกงวดเนาะเอาเฮากะไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยเนาะ
ค่ะ เป็นยังไงคะพี่คะแนวทางงวดนี้ได้หรือบ่ค่ะ
อืมได้แล้วครับ
จ้ะในงวดที่ผ่านมาเลขตารางเท่ากับบ่พลาดนะคะเนาะเขานะคะศูนย์หาเนาะ
ครับ ครับ ครับผมมันเข้าสะสี่สามตัวนะครับ
ค่ะแม่นค่ะเขาสามตัวสี่ศูนย์หาเลยนะคะ
สี่ศูนย์ห้า
ในตารางบ่พลาดอีหลีเนาะพี่เนาะค่ะแนวทางงวดนี้พี่คะในตารางเฮาได้เป็นตัวใดแน่ค่ะงวดนี้นะ
ครับ ครับผม งวดนี้ นี่อัดแล้วอัดแล้วใช่ไหมอัด
ค่ะ อัดแล้วค่ะ
เสียงเลยใช่ไหม
ค่ะ
งวดนี้ได้ในตารางแถวบนมีแปดห้าสองครับ
แปดห้าสองค่ะ
แถวล่างเก้าหกสามครับ
แถวล่างเก้าหกสาม
ครับ
ครับ
ค่ะพี่ในตารางนี่ของเฮานี่แตกสามตัวดูบ่ค่ะพี่คะ
ก็มันก็มีแบบ แบบที่เข้าสองตัวบนล่างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็อืม
แต่งวดที่ผ่านมานี่เขาแต่บนเนาะค่ะเนาะพี่เนาะ
ครับ
เข้าแต่บนแล้วก็เขาเป็นแตกสามตัวนะคะ
ครับก็แตกสามตัวมาสองงวดติดแล้วครับ ตั้งแต่สี่หนึ่งเจ็ดครับสี่หนึ่งเจ็ดก็สามตัว
อ๋อ ค่ะสี่หนึ่งเจ็ดสามตัว
ก็ที่ผ่านมาครับ
อ๋อ แล้วก็งวดที่ผ่านมาแตกแตก
ครับ
แตกสามตัวนี้ในตารางนี่สองงวดติดนะคะ
ครับ
ค่ะงวดนี้พี่มักสามตัวนี่ชุดสามตัวมีตัวใดเนี่ยค่ะพี่คะ
ชุดสามตัวจะมีหกสองเก้าครับ
หกสองเก้าค่ะ
ครับ
สามเก้าห้าครับ
สามเก้าห้าครับ
สามแปดห้าครับ
สามแปดห้าครับ
แปดสองสามครับ
แปดสองสามครับ
สามตัวเน้นที่สามเก้าห้าครับ
เน้นที่สามเก้าห้าใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคครับ
ปากกาแดง
สองตัวมีหกชุดครับ
สองตัวมีหกชุดค่ะ
ตัวมีหกชุด
สองหกสองเก้า
ค่ะ
เก้าสามครับ
เก้าสามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เก้าห้าสองห้าครับ
เก้าห้า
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 สองห้า
สองห้า
ครับ
สองตัวเน้นที่เก้าห้าครับ
สองตัวเน้นเก้าห้า
เน้นเก้าห้าเนาะ
คู่เดียวเน้นๆเลยใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคครับ
เป็นบนล่างเนาะพี่เนาะกลับน้ำแมันบ่ค่ะ
ครับสองตัวเป็นบนล่างครับ กลับด้วยครับ
กลับด้วยเนาะ
ครับ แนวทางของเขากับว่าหลายหางเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคนะครับเนาะเป็นหกชุดหก
ค่ะ
ถ้า FC ไม่ชอบตรงตรงที่จับให้ก็จับในตารางได้นะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ สามารถจับเอาในตารางได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าคนจับเก่งนี่มีแตกสามตัวอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
จ้าอืม พี่มักคู่เดียวนี่บ่ค่ะ มักเก้าหาคู่เดียวนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืมค่ะ
อืม เป็นการมักส่วนตัวเนาะพี่เนาะ FC อาจสิมักคู่อื่นก็บ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ผมก็ก็ไปจับในตารางเพิ่มนะ ก็แบบเป็นกันไว้อ่ะ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าจับให้หมดก็มันจะดูว่าเยอะเกิน
ค่ะให้ให้ก็ลอง
ครับครับ
อ่า
ให้แฟนคลับเพิ่นจับเอาในตารางก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เพื่อผู้เพิ่นจับ จับออกมาแล้วได้ชุดเต็มแล้วเพิ่นตัดดับเป็นก็สิเหลือหน่อยคู่เนาะพี่
อ่า
จ้ะค่ะถ้ามีเพิ่มเติมอีกบ่พี่ แนวทางตัวเลขคิดว่าเราโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ หรือว่ามีโค้งเดียวคะ
ของผมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ คือชุดปล่อยก็คือปล่อยอันนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงไหมครับผม
คู่เดียวปล่อยยาวฮอดโค้งสุดท้ายเลยบ่คะ
ครับ
อ๋อ
อืมค่ะเก้าหานี่ก็งามอยู่เนาะพี่เนาะ
ผมกลัวว่าจะดังในงวดเนี้ยเก้าห้านะ
จ้ะแม่นแม่นเพราะว่า คิดว่าน่าสิดังค่ะ เพราะว่าก็มีสำนักปล่อยออกมาแน่แล้วค่ะเก้าหาค่ะ
ครับให้ผมถึงไม่อยากจะปล่อยหลังแล้วผมติดต่อ
ค่ะ จ้ะบ่เป็นหยังดอกพี่กะ
แอด ไม่ติดต่อกลับมา เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่าเอาเลขเขามาลงอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะพอดี พอดีไล่เขาบ่ได้พี่มีปัญหาค่ะ หัวตะเฮ็ดคืนได้ค่ะ
อืม ครับผม ครับ ถ้า
อ่ะ
ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ เป็นเลขคำนวณนะครับ ตรงเนี้ย
จ้าแม่นแม่นค่ะเป็นแนวทางค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ อืมเพราะว่า FC เขาก็ฟังพี่เว้าอยู่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาเอ่อ FC ก็สิได้ยินนำกันนะครับ ที่เป็นแนวทางนะครับกับ FC เขาก็คือสิเข้าใจอยู่ละพี่
ค่ะ เลขทุกโตวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะเนาะถ้าบ่มักที่
ครับ ครับผม
พี่เพิ่นจับให้พี่น้องแฟนคลับก็ให้จับคู่เอาในตารางคือในตารางเฮานี่เดินยาวมาจากงวดก่อพี่
ของผมเดินมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะ
ปีหกสี่อ๋อแสดงว่าในตาราง
โอ้
ครับผม
นี่คือบ่พลาดเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือว่า
ก็เข้าสองตัวบนล่างอย่างเงี้ย ถ้าไม่สองตัวบนล่างก็เข้าล่างหรือเข้าบนอย่างเงี้ยสองตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมก็อยู่ที่ว่าเราสิจับตำแหน่งถูกบ่แม่นบ่พี่
อืม
ครับผม
อ๋อค่ะ แต่ว่าในตารางนี่บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะถ้าคนจับเป็นนี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะเอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พี่เซียนกัณฑ์เอนกหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เว้าได้สัมภาษณ์กับเซียนกัณฑ์เอนกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนกัณฑ์เอนกเนาะอ่าตัวเลขแนวทางของเซียนก็จะมีเนาะเลขตารางเนาะ
เลข
แล้วก็เลขชุดสามโตวเนาะเซียนกัณฑ์เอนกก็จะจับคู่ให้เฮาสามโตวเนาะก็จะมีหกสองเก้าเนาะแล้วก็สามเก้าห้าแล้วก็สามแปดห้าแปดสองสามเนาะเซียนกัณฑ์เอนกกะวงกลมอ๋อวงกลมไปที่เน้นไปที่สามเก้าห้าเนาะแล้วก็เลขสองตัวเนาะบนล่างก็จะมีหกหางเนาะก็จะมีสองหกแล้วก็สองเก้าเก้าสามหกสามแล้วเก้าห้าแล้วก็สองห้าเนาะฝันเน้นไปที่เก้าห้าเนาะเอาถ้า FC บ่มักเนาะตัวเลขแนวทางของเซียนกัณฑ์เอนกที่จับคู่ให้เนาะก็สามารถเข้าไปจับคู่ได้เนาะเลขตารางเนาะจับในตารางกันได้เลยเนาะ เอา FC ท่านใดเนาะถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อ FC ทุกคนสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนกัณฑ์เอนกเนาะกลับนำเด้อ FC ทุกคนเอาไปจับไปกลับไปลิ้นกันเอาเนาะเอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะถ้ามักก็แคปหน้าจอเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะบ่ว่ากันเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะของเซียนกัณฑ์เอนกเนาะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้เนาะ FC ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะถูกหวยถูกเบอร์กันทุกคู่ทุกคนเนาะ เอาสุดท้ายนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อน เอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะสบายดี.